I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเนาะช่องป่าปอนนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป่าปอน PG เหมือนเดิมนะครับผมวัยรุ่น ก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับมา ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแยะนะครับ เจ็บคอวันนี้ก็พาทุนมาหมื่นสามนะ จะมาจัดกันแบบสวยๆโจ๊ะๆนะครับ ผมเอาเรื่องนะครับมา ก็มาดูกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะไปเบสหน้าสิบเลยแล้วกันนะครับ ผมมาซื้อไปเลยนะสองพันห้าร้อยนะครับ วันนี้ก็จะมาขอกำไรแค่ห้าพันพอนะครับ ไม่ขออะไรเยอะนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ผมวัยรุ่นเนอะเฮ้อเฮ้อเอาเรื่องนะครับมา สาวถ้ำนะครับนะ อ่ะโอเค โอ้โห ถ้าเราโอ้โหถ้าผมไปเบสร้อยนะจะสุดกว่านี้อีก เสียดายจัดนะผมไม่ได้ไปเบสร้อยนะวัยรุ่นโอ้โหเกินไป มันน่ามันไส้นะไม่ได้ไปเบสร้อยโอ้โหปาทุนมาหมื่นกว่านะซื้อไปสองพันห้า หัวจะปวดนะครับ <laughs> โอ้โหมาอย่างสวย แต่แต่ไม้แรกเลยนะวัยรุ่นโอ้ย จะเอายังไงดีเนาะ อ่ะโอเคไม่เป็นไร อ่ะเหลือสี่รอบนะครับ อ่ะโอเคนะครับหมุนสุดท้ายนะครับผม โอ้โหหัวจะปวด อ่ะโอเคก็หยุดไปเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า นะครับผมวัยรุ่นโอ้โหแต่งแต่ไม้แรกเลยนะ เอาเรื่องจัดนะครับ โอ้ยหัวจะปวด จะไงดีวะเนี่ย จะไปต่อหรือพอซัมนี อ่ะขอไปหมุนเบสร้อยแล้วกันนะครับตัดเศษไปเก้าร้อยนะ ขอตัดเศษแล้วกันนะครับสลับเก้าร้อยนะครับผมวัยรุ่น อ่ะโอเค ก็อย่าลืมนะใครดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเอาเรื่อง อ่ะโอเค โอ้โห ส่วนมากตัดเศษทีไรก็จะโดนทุกทีเลยนะ <laughs> อ่ะ โอ้ยเกินไป วันนี้ก็จะลงในสาวถ้ำเลยเออ สาวถ้ำรัวๆนะ หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเซนมีไว้ไว้เอาเรื่อง <laughs> ของแท้นะครับนะ อ่ะโอเค ก็ถือว่าแตกไวจัดนะครับวัยรุ่นนะ อ่ะโอเคนะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะตัดเศษก็จะโดนประมาณนี้เนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะก็ถือว่าแตกมาแบบสวยๆนะ ก็ถือว่าตามเป้าเกินเป้าของเราเลยนะครับเออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกโลหวานเจี๊ยบเออ